สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสุดหลอนปนฮาที่เจอมากับตัวเอง คือผมทำงานเป็นพนักงานส่งพัสดุใช่ไหมครับ แล้ววันนั้นก็มีพัสดุชิ้นหนึ่งที่แปลกมาก คือกล่องเบาหวิว แถมชื่อผู้รับก็ดูแปลกๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ขับรถไปส่งตามปกติ พอไปถึงบ้านลูกค้าก็มีคุณป้าคนหนึ่งออกมาเซ็นรับ ผมก็ยื่นกล่องให้ แล้วคุณป้าก็เปิดกล่องดู เท่านั้นแหละครับ แกก็ร้องเสียงหลง โอ้ย นี่มันรูปคุณตา ผมก็งงสิครับ เลยแอบมองเข้าไปในกล่อง โอ้โห รูปถ่ายคุณตาจริงๆ ด้วย แถมเป็นรูปงานศพด้วยนะ ผมนี่ขนลุกซู่เลยครับ คุณป้าก็หันมามองหน้าผมแบบจริงจัง แล้วถามว่า นี่เธอรู้ไหมว่าข้างในเป็นรูปอะไร ผมก็รีบส่ายหัว ไม่ทราบเลยครับคุณป้า ผมแค่คนส่งของ คุณป้าก็เลยหัวเราะออกมา บอกว่าตาแกชอบสั่งของออนไลน์ แล้วแกบอกว่าถ้าตายไปแล้วให้ส่งรูปแกไปให้ร้านดู เผื่อเขาจะลดราคาให้ สรุปคือลูกค้าผมไม่ได้เป็นผี แต่เป็นคุณตาที่ฝากคุณป้าสั่งของข้ามโลกหลังความตาย บอกเลยว่าผมเข็ดไปอีกนานกับการส่งของให้คนที่จากไปแล้วครับ ฮา